สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในอากาศนะครับ โดยใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นไม้นะครับ ไม้อัดเก่าๆนะที่ผมเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ขนาดความหนาอยู่ที่ สิบแปด มิลนะครับ หรือ หนึ่งจุดแปด เซนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เมื่อผมได้ตัวไม้อัดเก่าๆของผมมาแล้วนะครับ ผมก็เอามาตัดนะครับตามขนาด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีขนาดอะไรบ้างนะ เผื่อมีท่านใดสนใจจะทำตามนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะมีไม้ที่ยาวที่สุดเนี่ย จะมีความกว้างอยู่ แปด เซนนะครับ แล้วก็ยาวอยู่ สามสิบห้า แล้วก็อีกอันนึงยาว สิบห้า นะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยเท่ากัน แล้วก็อีกสองอันนะครับ จะมีขนาดเท่ากันก็คือ แปดคูณสิบ เซนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็มาเริ่มทำการนะครับ ลบขอบมุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำแบบเป็นโค้งครึ่งวงกลมด้วยนะครับ หรือว่าจะตัด เฉียงๆไปเลยก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะตัดเป็นโค้งครึ่งวงกลมทั้งหมดนะครับ เมื่อเราได้นะครับ ไม้ทั้งหมดมาแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไม้ที่ยาวที่สุดนะครับ ก็ยาว สามสิบห้า เซนเนี่ยมาประกบกับไม้สองอันที่ยาว สิบ เซนนะครับ โดยที่เราจะให้ไม้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีความลึกที่ต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เอามาประกบกันนะครับ จะ จะเป็นสามความหนาของไม้นะครับ จากนั้นก็เอามาทำการแคมป์ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาร์กตำแหน่งเพื่อทำการเจาะรูครับ โดยที่เราจะจะใส่น็อตนะครับ ขนาด แปด มิลเนี่ยเข้าไป ซึ่งความยาวเนี่ยก็ต้องยาวกว่าความหนาไม้ทั้งสามแผ่นนี้นะครับ นี่ครับ เราเจาะรูทะลุทั้งสามแผ่นเลยนะครับ แล้วก็เอาน็อตนะครับ ใส่แหวนเข้าไปนิดนึงนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ขันน็อตเข้าไปครับ แบบนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ไม้ของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ หมุนได้นะครับ หมุนเข้านะครับ หมุน ได้รอบเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็อาจจะทำการขัดไม้นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวไม้ตัวนี้นะครับ มาวางบนแผ่นไม้ที่มีความยาว สิบห้า เซนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะติดเป็นกาวลาเท็กซ์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความแน่นให้กับ ตัว ไม้ของเราที่ทำการยึดกันนะครับ แล้วก็ใช้สกรูยิงไม้นะครับ ขนาดความยาว สาม นิ้วนะครับ ยิงยึดเข้าไปเลยนะครับ ตำแหน่งละ สาม ตัว นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะได้เป็นแท่นจัดเก็บเครื่องมือนะครับ ในอากาศได้นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถที่จะ หมุนเปิดแล้วก็ปิดได้นะครับ ต่อมาเราก็ทำการเจาะรูนะครับ ตัว แผ่นไม้นะครับ ที่เราจะไปยึดกับตัวผนัง ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับของผนังที่เราต้องการนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเจาะรูเพื่อที่จะใส่ตัวเครื่องมือต่างๆของเรานะครับ บนแผ่นไม้ตัวนี้ของเราได้นะครับ ซึ่งขนาดของรูก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะมาใส่ไว้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้เลย ต่อมาเราก็เลือกนะครับ ตำแหน่งที่เราจะสามารถทำการติดตั้งได้นะครับ ก็ผมจะเห็นว่านะครับ ตำแหน่งที่ผมติดตั้งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพวกตะไบที่ผมใช้งานอยู่นะ ซึ่งพื้นที่ที่อยู่ ตรงหน้าหน้าตะไบเนี่ย ความจริงเนี่ยเราไม่สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์หรือว่า สิ่งที่เราทำประดิษฐ์ขึ้นมาตัวนี้นะครับ เราจะสามารถใช้งานพื้นที่นะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าตะไบตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะดึงตะไบเนี่ยไปใช้ได้นะ เราก็แค่เปิดตัว ตัวที่เราทำขึ้นมานะครับ เมื่อใช้งานเสร็จเราแค่ปิดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับการใช้ประโยชน์นะครับ จาก วัสดุเหลือใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ